เข้าสู่ช่วงคุยกับดาวค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ซึ่งวันนี้เป็นคิวของดาวและเดือนจากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ไปเจอกับพวกเขากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เนส พรพิลิน จุนชโลธร ดาวจากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนปี1ค่ะ
ส่วนผมหนามเตยณชัยจันจรัสเป็นเดือนจากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนชั้นปีที่1ครับ
สำหรับตัวตนของเนสนะคะ ได้เป็นคนรักอิสระค่ะ ชอบคิดชอบทำค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาตัวเองค่ะ และสำหรับหนามเตยล่ะคะ ตัวตนของหนามเตยเป็นแบบไหนคะ
ของผมครับผมเป็นคนชอบความท้าทายครับชอบอิสระตัวเองเช่นกันครับชอบเล่นกีฬาเป็นคนรักสนุกแต่ไม่ผูกพันครับ
สำหรับกิจกรรมที่ผ่านมาของพวกเรานะคะ ก็คือการประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะหนามเตย
ครับผม
แล้วก็ยังเป็นการร่วมกิจกรรมค่ะในการประกวดนะคะ RMUTT ค่ะ เพื่อคัดเลือกนะคะ ดาวเดือนค่ะ ในการเป็นตัวแทนในการประชาสัมพันธ์ให้กับมหาวิทยาลัยของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับและที่สำคัญนะครับเราได้ยังรู้จักเพื่อนๆต่างคณะมากมายนะครับซึ่งทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยครับ
แล้วก็กล้าที่จะแสดงออกด้วยค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับเนสนะคะเนสคิดว่าการที่เนสเป็นตัวของตัวเองค่ะ แสดงความเป็นเขาเรียกว่าธรรมชาติของตัวเองนะคะ ให้คณะกรรมการและก็หลายๆคนเนี่ยได้เห็นความเป็นตัวของตัวเองค่ะ และสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเฟชชี่ปีหนึ่งค่ะ และสำหรับหนามเตยล่ะคะ อะไรคือความเป็นตัวตนของหนามเตยดีกว่า
แล้วของผมนะครับก็คือบุคลิกภาพที่เป็นตัวของตัวเองนะครับมีความมั่นใจรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของตัวเองครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะตามคอนเซปต์เลยค่ะ RMUTT ภูมิใจในเราภูมิใจในราชมงคลค่ะสำหรับเนสนะคะเนสคิดว่าเนสภูมิใจค่ะที่เนสได้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะมีคุณภาพในการที่จะผลิตคนค่ะออกเป็นแรงงานใช่ไหมคะหนามเตย
ใช่ครับมีคุณภาพด้วย
แรงงาน ใช่ค่ะ และสำหรับหนามเตยล่ะคะหนามเตยคิดยังไงสำหรับที่ได้มาเรียนมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ
มหาลัยแห่งนี้นะครับเป็นมหาลัยที่ร่มรื่นนะครับ มีทัศนียภาพภูมิภาพที่ดีนะครับ และที่สำคัญคือเป็นมหาลัยของพระมหากษัตริย์ไทยของเราเองครับ
หนามเตยคะวันนี้เราเตรียมอะไรมาโชว์เพื่อนๆคะ
เป็นการเดินแฟชั่นโชว์ครับ
ค่ะสำหรับแฟชั่นโชว์ชุดนี้นะคะ มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเราค่ะ รวมไปถึงตัวตนใช่ไหมคะที่เราจะ
ใช่ครับ
present ให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ
ใช่ครับผมถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
สวยหล่อมากความสามารถ สมกับเป็นดาวเดือนของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนเลยนะคะเนี่ย ครบสักขนาดนี้ยกนิ้วให้เลยค่ะ